เหตุการณ์เหล่านี้มันเกิดขึ้นจากพวกเราหัวร้อนจาก ที เอฟ ที มา และดันพากันมาเล่น Valo
What are you doing ล่ะ
You see me? You see me?
Spike down A.
You see me? Neon เอ้ย
โอ้ยเหี้ยดวงดีแค่นั้นแหละ
มึงคุยนีออน ถ้ามือของคุณยังว่างอยู่ก็สามารถกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ให้เราได้นะครับ และอย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อไม่ให้พลาดคลิปใหม่ๆของเรานะครับ ถ้าคุณอยากเติมเกมที่ถูกกว่าใคร ผมมีร้านดีๆมาแนะนำกับ Golden เติมเกม ร้านเติมเกมบริการถูก รวดเร็วปลอดภัย และมีเกมให้เลือกเติมอีกมากมาย ไม่ว่าจะเป็น Valorant ซึ่งราคาเนี่ยบอกได้เลยว่าคุ้มแบบจุกๆ ไม่ว่าจะเติมผ่านเว็บหรือแอดไลน์ Golden เติมเกม มีแอดมินดูแลตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง อยากเติมเกมถูกรวดเร็วปลอดภัยและคุ้มกว่าใครเนี่ยไว้ใจ Golden เติมเกมครับผม ลิงก์อยู่ใต้คลิปอย่าลืมเข้าไปเติมกันเยอะๆนะฮะ
The one with the scratch.
ช่วงนี้ไม่ค่อยมีดราม่าเลยอะ
Anyone?
แต่ตอนกูไม่อยู่นะเว้ยมีมีเรื่องนู้นเรื่องนี้ พอกูอยู่ไม่เห็นมีอะไรเลย หนุกเลย site เคลียร์ไหมเคลียร์ด้วยโอ้โหไม่มีใครเลยเหรอ
No charges. There. Throwing net. Enemy A.
เฮ้ยโดนมาไอ้บอสขอโทษ
Reloading.
โอ้โหตรงนี้เป็นร้อยเป็นร้อยเป็นร้อยเลยมอส
One enemy remaining.
โอ้โห one hundred one hundred nice
Bulldog, bulldog.
ใช่ใช่
Take care, take care.
ไม่มีหมาหรอ
No escape.
I know exactly where.
จ้า
Hey Neon.
Last player standing.
มันเรียกมึงทำไมอะ
กูก็ไม่รู้เหมือนกัน
มันทำอะไรผิดอ่ะ กูเห็นก็ตายกันเองนะเว้ย
คนไทยด้วยกูว่าปากแซ่บแน่นอน
So long. Back like I never left. Reeling them in. Reloading.
มามาไอ้มอสกูวอลปิดไปโทษทีโทษทีลืมคิดว่ะ
One enemy remaining.
สวย
Enemies accounted for.
ก่อนก่อน
Reloading.
เดี๋ยวไปคนอื่นด่ากูแล้วอะ
แต่เหี้ยนั่นมันจ้องจะด่ากูแล้ว
เออมันจะซัดมึงแล้ว
Okay.
เข้าแบงค์หน่อยแล้ว
One link one link inside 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 inside
One enemy remaining.
Inside Jett inside.
You were so close.
Hey, I want skin one down. So one so one half one down skin.
ถ้ากูเปิดเปิดไมค์พูดแล้วกูบอกว่าฮะยูยูเซเลอร์
ฟังอะไรเหรอเพื่อน
Bring them down.
Cutting their vision.
One by one. Spike planted. No escape. Enemy A.
ผมมาก
Multiple enemies A. Listening. Gotta go. No peeking.
One enemy remaining.
One city city.
Cutting their vision. Last player standing.
ผมจัด
And anyone else city?
เซเลอร์
I could use a drop.
เลยนะเลยนะเลยนะ
ไม่ต้องเซเลอร์
อันนี้มาอันนี้มาอันนี้มาเฮียตกใจบอกกูนึกว่ามึงเปิดจริงไง
Drop it. Gotta go.
ยังน่ากลัวเลย
I'll find you. Bring them down. Barrier deployed. Spike plant. No target. Sound sensor up.
One enemy remaining. Flawless.
เดือดเดือด
ใครเรียกชื่อกูไอสัตว์ฮะใครเรียกชื่อกูเมื่อกี้
เออใครเรียกชื่อพึ่งกูวะฮะฮะ
เนี่ยมันเริ่มมาโลลมดีกันเยอะเลยว่ะ
โอ้โหไม่เห็นแม่งเฮ้ย
Player standing.
Back like I
Last player standing.
เรียบร้อยเหงาเลย
ทีมรันทีมรัน
ป้าบอกแจจอหน่อย
ชอแจได้ได้ได้
พูดที่อะไรมึงอย่าเอ่อดิเลยน่า
เออเอาดิเอาดิเอาดิ
Here we go.
รอรอรอ
เป็นได้ปะเป็นได้ปะเป็น
ไปเดี๋ยวไปเดี๋ยวเดี๋ยว
ซัดแบงค์ให้จบจบไปเลยปะ
เฮ้ยวันลิงวันลิง
อยู่นี่สองอะ
โอ้ย
I know exactly where you are.
เจ็ดวันฮิต
แม่ง
Reloading. Dropping
One enemy remaining.
Down.
Last player standing.
อุ๊ยหลังโอ้โห sorry sorry
One by one.
วันฮิตแล้วแม่งมึงยิงให้ตายเลยไอ้เหี้ยโดนเส้นโดนเส้น
เหี้ยโอ๊ย
เออหน้าคลิปเลย
กูอ่านไว้อยู่เว้ย
อ่านอยู่ด้วยไอ้เหี้ยไม่กูพลาดอะไรเนี่ยเดี๋ยวจะมีสักรอบกูกดไม่ผิดนะมึง
ยุ่งอะ
Sound sensor up.
ว้าวุ่นเลยล่ะแก
ไปบ้าน
B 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 inside B inside.
เฮ้ย
Last player standing.
แม่ง movement มันโคตรแปลกอ่ะ ไอ้บอสเมื่อกี้กูยิงกับมันโคตรหลายตอนอะ
No peeking.
มันจะ
เฮ้ย
One enemy remaining.
มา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  Fine. เอ็มโปเตโต้คืออะไรวะเอ็มโปเตโต้
ไม่รู้กูเห็นว่าฝรั่งมันชอบพิมพ์
One mid.
Sound sensor up. No surprises.
One mid, one.
Spike down A.
ไอ้นี่โลมาก เวเล่อะ
โอ้ย Nice try, nice try.
B main one guys.
Drop in a smoke. Right here. I'm out of here.
One enemy remaining.
ไอ้มอสไอ้สวยมากเก่งมากมึงนี่กูยิงไม่โดนชิบหาย มึงหันหน้าหันหลังยิงได้ไงวะ
Spike's dead.
กูก็ไม่รู้มัน
อันนี้เวลา
ซึม
มาแกล้งด่ากันอะไรวะด่ากันอะตอนตอนแรกตอนแรกใส่ใส่อิงก่อนแล้วก็ค่อยแบบควายมึงคนไทยแล้วกูบอกมึงก็คนไทยอะไรอย่างเงี้ยเอาวะ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
เดี๋ยวเราลองมึงไอ้นี่เดี๋ยวกูเดี๋ยวกูจะว่ามึง smurf นะโอเคปะเดี๋ยวกูจะบอกว้าวไอ้นีออน smurf อะไรอย่างงี้โอเคปะ
เออรอรอแบบให้ให้ได้ยิงกัน
Face your fear. I'm out of here.
เปิด
สวยมากมาก
Get out of my way. Reload. Gotta go. Hold them to their grave.
โอ้มันยิงสุ่มโดนกู
Spike planted.
I'm out of here.
One enemy remaining.
เบรกไว้เบรกไว้เพื่อนของกูเพื่อนของกูเองเอ้ย
I'm out of here.
นี่ไงเอาละเอาละว้าวนีออน smurf
What? Me?
Yes yes.
No, I'm go.
กูต้องไปยังไงดีวะ
What do you something, bro?
I buy for you.
โอเคโอเคไอไอ้คำอะไรอุ้ย
Holy.
why why you die, bro?
What are you doing ล่ะ
You see me? You see me?
Spike down A.
กูตามในหัวกูอยู่ฟุกอยู่ฟุก อยู่ฟุกแต่แต่ฟุกมันเป็นภาษาไทยอะ
One enemy remaining.
กูกู
Yes, man.
ดูใส่ไทยแม่ง
เอ้ยโอเคโอเค
ยิงเอเมน
You see me? Neon.
Alright, lucky
เอ้ย
โอ้ยเฮียดวงดีแค่นั้นแหละ
Go, go, go.
ดวงดีก็แย่แล้วพวก
ไอ้มือทำไมมึงดูหน่อมแนวจังวะ
กูไม่รู้กูต้องใส่ยังไงวะ
ไอ้มึงแบบมึงไม่แรงเลยมึงมึงพวกอ่ะ
งั้นกูแรงนะมึงไอนีออน
หลัวเลย
ซาบีซาบี smoke.
Gotta go.
โอเคโอเคอย่าไปโดนตัวกูดิ
I know exactly where.
ไอ้เหี้ย
Two side.
มึงโดนเหมือนกูเลยเนี่ยแต่ใจดี
เออ
Last player standing. Last player standing.
ไอ้มึงมันเป็นช็อตที่ไม่ได้เต็มเต็มเฮ้ย nice try nice try
เหี้ยแม่งไม่ทำเหี้ยทักอย่าง
มึงทำตายแหละอะ
กูก็เปิดให้กับตลอดปะวะ
เปิดไหนเปิดตายอ่ะพวกฮะ
เบื่อพูดอะไรเหี้ย
ยิงเท่ากันอะเอางี้ดีกว่ายิงเท่ากันอะแต่กูตายเยอะกว่าเอ้ยทำไมวะไอ้ยิงเท่ากันอะแต่ยิงเท่ากันอะ
ไอ้มึงจะติว
Throwing nets.
นี่เมื่อกี้จับสองสามตัวได้มั้ง
ยังไม่เข้านะ
โอ้อะไร
นี่ไงก็โดนไปดิ
เออทำไมอ่ะ
They're dead.
เนี่ยดูไว้เนาะ
แล้วกูเปลี่ยนจอ
Spike planted.
ดูมึงดูเลน่าดีกว่า
แล้วกูเปลี่ยนจอ
เอาไหนอยดิเอาไหนอยดิตัวเดียวเนี่ยเอาดิโชว์ดิโอ้
Player standing.
แปดคิวทำพูดอย่างเงี้ย
โอ้หาสองตัวดูดิตัว
เล่นตัวเซตตายเยอะกว่าเด้ทำพูดเยอะ
Match point.
แล้วเดี๋ยวจบเกมเดี๋ยวเดี๋ยวกูใส่เลน่าต่อ
อย่าไปใส่เขาช่างมันช่างมันเลน่า
ไม่แล้วสรุปใครเป็นคนเรียกกูวะไอ้เฟดหรือไอ้เลน่า
เลน่าเลน่าเรียกสมันจอบนี้ไม่ซื้อ
เอาแล้วเอาแล้ว
เฮ้ย
Face your fear!
เออยิงไม่ตายมอสเฮียเห็น movement อะไรของมันก็ไม่รู้อะตัวเดียวเห็นตัวเดียวเลย
มันมีกี่ตัว
ไอ้เจ็ด
I'm out of here.
เนี่ย รอบเดียวอุ้ย
อุ้ย
นี่กูดุ้งเลย
Them to their grave! Really?
เออโดนไปซะ
ไปเพื่อน
สารต่อย
เอาแม่งดิ
ไอ้เชี่ยเป็นเรื่องเลย
Last player standing.
<laughs> ทำอะไร โอ้ยวันวันๆนี่กู
อือ
เอายังไงอ่ะ เออเอาเออเออเอา เออเออเออเอา
อืม
เออเออเออเอา
เออ
มึงอีกตัวเลยนะเฮียทำอะไรวะ
ใช่ขอไม่ใช่
รับบทเป็นคนหัวร้อน
เอานี่เอานี่วะ
โอ้โหบึ้มปั๊มเลย เพื่อน
Throwing net.
เดี๋ยวนะพวกเนี่ยนะระวังด้วย
เย้เยอะนะพวก
ภาษาแก๊งไงมอสภาษาแก๊งเพื่อน น่าจะเข้าฝั่งมึงนะมอสมันสโมกไปนะ
อุ้ยได้ตัวเดียว
ไอ้บอล
ไม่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 ไป
ช็อตมีปะ
สวย
Can't use that.
Spike down A.
Blocking movement.
วอลเลยไอ้เหี้ยกูวอลเหี้ย
I know exactly
One enemy remaining.
สวยสวย
ใส่ปะ
ไม่รู้เลยตัวนี้ไม่รู้เลยพวก
วิ่งวิ่งวิ่งกันมั้ง ซีทีไปเอ
มึงไม่รู้กูจะไปรู้ได้ไงไหลสัตว์
กูตกใจทุกครั้งที่มึงเปิดไมค์อะไอ้วะ
เอาเฮ้ยมึงโรคอะไรเฮ้ย
go A go A เฮ้ย go B go B
Last player standing.
เฮ้ยมึงไหวปะเนี่ย เฮ้ย
coming bro.
เย้แต่ว่า
Well, that's just grand.
ชนะเพราะกูอะ
อย่าให้กูเจอนะมึงอย่าให้กูเจอนะ
นีออนฟังกูไว้ ชนะเพราะกูเว้ย
Defenders win.
เหม็นที่ ฟันเลย
And we'll do it again and again and a bunch of other times after that.
แปลงบ้าง นะ
ฉันรั่ว
ถึงเราเสียสติกับทีมทีมเราเป็น
จริงจริง เหมือนหาความ toxic อะ
ไม่เอ้ยเล่นดีๆไม่ว่าดีอยากทะเลาะกัน
ว่าแต่แบบเรา ทีมที่ต่อปะทีมที่ต่อปะทีมที่ต่อปะ